รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต
นี่เลยลูกจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับข้าวมาเราจะได้มองเห็นชัดๆลูก
นงเยาหญิงกลางคนฐานะดีที่ขาพิการต้องนั่งรถเข็น
แต่ตรงนี้มีป้ายรถเข้าออกนะแม่
มีลัคนาลูกสาวคนเดียวคอยดูแล
โอ้ยจะมีรถสักกี่คันเชียวไม่เห็นมีอะไรเลยจอดเดี๋ยวเดียวเอง
ได้ครับพี่ ครับครับเดี๋ยวรีบไปเลยครับ
วันหนึ่งสองแม่ลูกโชคร้ายประสบอุบัติเหตุรถชนด้วยความสะเพร่าของตัวเอง
ดี มาจะได้คุยกันให้รู้เรื่อง ฉันถามหน่อยเถอะนะคุณคิดยังไงอะฮะ ที่จะให้ฉันน่ะยอมถอนแจ้งความ นี่ฉันพิกงพิการนะคุณเห็นไหมและฉันต้องมารับบาดเจ็บเพราะการกระทำของคุณน่ะ เห็นใจกันบ้างสิ ฮะชีวิตทั้งทั้งชีวิตนะฉันเรียกสองล้านไปเนี่ยยังน้อยไปด้วยซ้ำอ่ะ
แต่ทางเราก็รับผิดชอบไปตามที่ควรแล้วนะคะ เราสองคนก็ไม่ได้หลบหน้าไปไหน และที่สำคัญคุณก็ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องการรักษาพยาบาลทั้งคุณแล้วก็ลูกสาวเนี่ย ทางเราก็ทำเต็มความสามารถแล้วครับ เห็นใจกันหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
เชิญคุณกลับไปได้ล่ะเพราะฉันน่ะจะฟ้องคุณ ไปรอหมายศาลได้เลย
สุชีพและรัตนาคู่กรณี
เชิญไปรอหมายศาลที่บ้านเลยค่ะ
รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามสมควรแต่ทั้งคู่กลับฉวยโอกาสเรียกร้องค่าความเป็นธรรมเกินจริง ด้วยจิตใจที่มีความโกรธแค้นไม่ยอมอภัย
อย่าไปยอมความพวก
แม้จะรู้ว่าตัวเองมีส่วนผิดในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเช่นกัน
จำไว้นะลูกเรื่องที่เกิดวันนั้นน่ะอย่าไปเล่าให้ใครฟัง
ต้องเอาให้เข็ดนะคะเนี่ย ขับรถมาบ้าน
ก็ใช่อะสิ
ความพิการไม่ได้ก่อกินแค่ทางกายแต่มันลุกลามเข้าไปข้างในให้กลายเป็นคนที่พิการทั้งกายและใจ
เป็นอะไรคะแม่ดูน่าเครียดๆจัง
ก็จะไม่ให้แม่เครียดได้ยังไงก็ไอ้ทนายที่แม่ว่าจ้างให้มาฟ้องไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันหายเข้ากีบเมฆไปเลยอ่ะหลังจากที่มันบอกแม่ว่าคดีนี้ยากหน่อยเพราะเราไปจอดรถในที่เขาห้าม โอ้ยกุ้มจริงๆเลยลูก
ตายแล้ว เราจะเอายังไงคะเนี่ย
จะยังไงเงินงวดแรกแม่ก็จ่ายมันไปแล้วด้วย โอ้ยไม่ได้ดังใจสักอย่างอ่ะ
สุดท้ายนงเยาว์และลัคนากลับต้องเสียทรัพย์เพราะเสียรู้ทนายคนที่เธอจ้างมาเพื่อจัดการคู่กรณี
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายการเจ็บป่วยนั้นเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา ถือว่าเป็นสิ่งที่ควบคู่กับชีวิตของคนในโลกนี้การเจ็บป่วยกายหรือบางทีบางคนนั้นอาจจะประสบอุบัติเหตุถึงขั้นพิการก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อีกเช่นเดียวกันแต่ถ้าป่วยกายแล้วและป่วยใจด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเพราะอะไรเพราะว่าไม่เหลืออะไรอีกแล้วกายก็ป่วยใจก็ป่วย รักษาได้ยากอย่างละครตอนนี้แสดงเห็นเลยว่าผู้ป่วยพิการท่านนี้ป่วยทั้งกายและป่วยทั้งใจคือกิเลสความโลภทำให้เขานั้นต้องการอยากจะได้เงินของผู้อื่นอีก สุดท้ายเขาก็ถูกทนายความนั้นโกงแล้วก็ยักยอกไปเพราะว่าเขานั้นเรียกร้องค่าเสียหายเกินกว่าความเป็นจริงความโลภก็ทำลายเขาอีกทำให้เขาต้องสูญเสียทรัพย์ไปอีกเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเห็นละครตอนนี้เป็นตัวอย่างแล้วเราควรจะต้องรักษากายรักษาใจให้ดีป่วยกายได้แต่ยังไงก็ต้องอย่าให้ป่วยใจถ้าใจเราดีมีกำลังใจโอกาสที่เราจะหายโอกาสที่จะรักษาได้นั้นมีป่วยกายได้แต่ยังไงก็ต้องอย่าให้ป่วยใจ